สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ ผมจะมาลงแนวทางลาวพัฒนาของคืนนี้นะครับ ของวันที่ 3 เดือน 11/66 นี้นะครับ เป็นแค่แนวทางในการคำนวณและคิดสูตรของแต่ละสูตรนะครับ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณกันในการรับชม และก็ใช้วิจารณญาณในการนำไปเล่นไปแข่งนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าผมสรุปรัฐบาลลาวได้ตัวไหนวันนี้ ไปดูกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ สรุปแล้วนะครับ สรุปเรียบร้อย ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ จากน้าวีนะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ช่องของน้าวีพารวยด้วยนะครับผม แคปได้นะครับ แคปได้ แคปไปเลยนะครับผม นี่นะครับ เน้นให้ในตัวที่วงกลมไว้ให้นะครับ ตัวเน้น นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับผม สวัสดีครับผม ขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ